อย่างนี้ไม่โดนยิงนะ
มี M4 จุดตั้ง4บอกไว้เนี่ย
ข้างหน้ามึงข้างหน้ามึงสวยข้างหน้ามึงอีกตัวหนึ่งหมวกกันน็อกข้างหน้าข้างหน้ามึง นี่ไงไอ้เหี้ยนี่แหละเอาไอ้ท้องมึง โอ้ข้างหลังมึงไอ้โชค โหแม่เย็ดช่วยแล้วต้องช่วยแล้ว ข้างหลังมึงกูมาแล้วกูมาแล้ว ข้างหลังข้างหลัง
ป่วยป่วย
ปืนมึงแรงหรืออะไรเนี่ย
ฮะ
ทำไมมันแตกง่ายจังวะ
สเต็ปสเต็ป
แต่พวกมันใช้ปืน
นี่ไงป่วยคนป่วย
แตก
เอาว่ายิงคม หันรอบด้านอ่ะ
เอา แตกสองแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง โชคอยู่ไหนโอ้โหโชคอยู่ข้างหลังโชคอยู่หลังอยู่หลังไกลบ้าอะไร
เกิดไกลเกิดไกล
อยู่หลังอยู่หลัง
มาในเปรมมีคนเกิดตรงเมืองสองระวัง ระวังป่วยระวังป่วยระวังป่วย
โอ้โห มาละซิก
เดี๋ยวยิงโคให้เดี๋ยวยิงโคให้ กุ้ยเสียวยิงไอ้เปรมอ่ะมองไม่เห็นไอ้เปรม โอ้ยแม็กหมด
ซิกเทปทูโชคซิกเทปทู
ซิกเกอร์ทูเป็นไงวะเนี่ย
คนบ้าเติม
กูคงจะ drop ได้มั่ง
ศาสตร์มากูต้องใช้ C Max อ่ะไม่มี C Max มันไม่โหดมันแค่30 นัดเอง
drop ได้ของดีเดี๋ยวพี่เอาไปฝาก
ก็ไม่เคยฟังอ่ะไอ้เหี้ย
เอาฝากดาบสั้นให้ก็ได้อะ
กูฟาร์มยกกันอยู่เว้ยฟาร์มยกกันอยู่เว้ยเอ้ยกูเจอแล้ว มึงเต็มดูชื่อกูขึ้นได้เลยเพื่อน มาละเอาเวส แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งฮะจังหวะนี้
เดี๋ยว drop ดาบได้เดี๋ยวไปฝาก อยากได้อะไรเป็นของฝากเลยฉันน้อง
โชคโชคโชคช่วยหน่อยดิโชคกูโดนล้อมแล้วว่ะเพื่อน
แตกแตกแตก ชื่อกูดูชื่อกู
ได้แล้ว
พูดมากเกินแตกไอ้เหี้ย เก็บไปกี่ตัวเนี่ยคนเยอะ
โอ้ยโชคจะโชว์เก็บอ้าแล้ว โอ้ยเฮียไอรอนแมนก็มานารูโตะก็มาอะไรวะเนี่ย ไอโชคลบเท่าไหร่ละโชค
103
วินึงวะ
ไอ้ซูกูแม่งบวกกันอย่างเดียวเลยนี่หว่าหา
มาแล้วโชคอยู่ไหนอยู่ไหน
ใครเอาวงออกมาตาเว้ย ตามมาตามมา
มาได้แล้วเอ้ยเอ้ยอะไรมาอะไรมาอะไรมายิงบนฝั่งนู้น
ไอรอนแมนนี่มันแค่อุปสรรค
เฮ้ยหูหูหู
อย่าไปกลัวแค่3ตัวเปม เราก็ยืนนอนจนกว่ามันจะเดินมาเนี่ย
ไอ้เชี่ยนารูโตะเนี่ยแหละที่ฆ่ากูไอ้สัตว์
ดูเปมดูเปมเดี๋ยวตายหนึ่ง โชว์กลวยกันอยู่ได้นอนดิ
เพื่อตายครั้งแรกในรอบหลายปี
เปมเปมเปมไปขวา
ไม่แตก เอ้ยมันพ้นมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยหลัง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 เข้านารูโตะหลังเข้า หลังเข้าเพื่อนหลังเข้า นารูโตะ ตักหนึ่งตักหนึ่ง เฮ้ยโชคโชคข้างหลังโชคข้างหลังข้างหลังมีหนึ่งตัว อยู่ตรงกู ก่อเทปทู เกือบตายซาก ไอ้โชคมีคนเกิดโหไม่ดูให้กูเลยเพื่อน ตักสอง
เราตัวแตกเราตัวแตกแตกหนึ่ง
ตักสองตักสอง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ากูแน่แน่แน่ยิงกูอยู่
ข้างหน้ามึงเหรอแป๊บนึงนึงเดี๋ยวอ้อมเลย
มาหินนี้แล้วมาหินนี้แล้วมาก่อนนี้แล้วมาก่อนนี้แล้ว
เฮ้ยระวัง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  ปื นมันดีอยู่
ข้างหลังข้างหลังมันจะเข้าข้างหลังมันก็เข้าข้างหลังมันก็เข้า
เดี๋ยวดูไว้เดี๋ยวอ้อมให้เปมเดี๋ยวอ้อมให้เปมนึง อ้อมมาเปมแป๊บแป๊บแป๊บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมันยิงได้ไงมันยิงได้ไง
แตกแตกแตก เราโตมาเราโตมา
เฮ้ยข้างหลังมีอีกมีอีก
เราโตมาหากูเปมเห็นเปล่า
ยิงให้เดี๋ยวยิงให้ เอาก่อนเอาก่อนเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ ไอ้วะ